โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลงสุสานราชางูคนเดียวนะครับผมด้วยลูกซอง Ex แปดจุดห้า นะครับ ก็ด่านนี้นะครับมันเพิ่ง comeback มาในเกม XSHOT นะครับ คือก่อนหน้านี้มันจะลงไม่ได้เลยนะครับ ทีมงานก็เพิ่งแก้ bug มานะ คือมัน bug อยู่สองปี หรือว่ากี่ปีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารู้แค่ว่ามัน bug นานมากนะครับ ที่แบบว่าเข้าเล่นด่านนี้ไม่ได้นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็มาเล่นสักหน่อยละกันนะครับ ทีมงานเขาแก้แล้วนะ ไป สาดกระสุนไหมครับ พวกลูกน้องพวกนี้มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ โอเคแล้วก็ยิงป้อม ยิงป้อม ยิงป้อม โอเค ค่อนข้างง่ายครับ พอมาเล่นในยุคสมัยนี้นะครับ คือถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เขาจะแบบเอานิยมเอาปืน ไอ พี เก้าสิบ คู่อะ ไอ พี เก้าสิบ นี่มันบั๊กกระสุนเหลือหนึ่งเม็ดแล้วมันยิงได้ไม่จำกัดอะนั่นแหละ ปืนตัวนั้นนะเขาจะนิยมเอามาลงด่านนี้กันนะครับ เนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ปืนอะไรก็ผ่านนะครับ ปืนเราโกงนะครับผม ไปเลยครับ แล้วเราลงคนเดียวอย่างนี้ก็น่าจะชิวๆอยู่นะครับ ไม่น่ายากนะครับ อ่ะ เนี่ยแป๊บเดียวก็เคลียร์ไปละเซตหนึ่ง ยิงป้อมก่อนครับ ป้อมปืนมันนี่ก็แบบตอดเลือดได้ดีเลยนะครับ นี่ถ้า F ผมไม่มีห้าหมื่นกว่านี่ก็น่าจะลดเลือดเยอะอยู่นะครับ พวกป้อมปืนอะไรเงี้ย บางคนแบบมือใหม่อย่างเงี้ยสมัครเล่นใช่ปะคือ F แบบมีแค่ร้อยกว่าอันเนี้ยก็แบบเปลืองนะครับ ต้องยิงป้อมก่อนนะครับ อันนี้แนะนำเด้อ โอเค มอนพวกนี้ไม่น่าโหดครับ เคลียร์ไปเลย เคลียร์เคลียร์ไปนะครับ ป๊าบป๊าบป๊าบ สวย โอเค มันออกมาแล้ว ออกมาดิออกมาดิ เออออกมาดิ ตายปะไม่ตาย ออกมันตายแล้วนี่ว่าแอนิเมชันมัน bug โอเคครับ ผมขอเปิดโหมด C เลยแล้วกันนะครับ ยิงรัวครับ อ่า เป็นไงอะ Ex แปดจุดห้า นี่มันแรงมากนะครับ ลง พี วี อี นี่บอกเลยครับว่าสบายๆนะครับ แต่ผมขอเป็นวงเล็บนะครับว่า พี วี อี ในสมัยก่อนนะครับ ถ้าเอาไปลง พี วี อี ในสมัยนี้ก็ค่อนข้างช้าอยู่นะครับ สำหรับ Ex แปดจุดห้า นะ อ่า โอเค เคลียร์มอนไหม โอ้แล้วมอนพวกนี้มันเกิดไม่จำกัดด้วยนะครับ เราต้องหนีเข้าประตูก่อนนะครับ อ่า มันถึงจะตายนะครับ สวย อันนี้มีกล่อง โอเค ระเบิดเจดีลูกเดียวน่าจะเอาอยู่ เรียบร้อย อ่ะ ตายหมด ตามมาเปล่า ไม่ตามเว้ย โอเคครับ ก็ชิลครับ ก็จริงๆผมค่อนข้างคิดถึงเลยนะครับด่านเนี้ยคือมันมาตอนเกมกำลังดังๆด้วยนะครับ แล้วของมันดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดของให้ดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะ อ่า เราเคลียร์พวกมอนพวกนี้ไปก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ ตาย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  สวยครับ อ่ะ เคลียร์ไปอย่างง่ายนะครับก็ปรับ อี เอ็กซ์ เป็นโหมดนี้นะครับแล้วก็ยิง โอเค ค่อยยิงนะครับค่อยๆยิง คือถ้ามันปาไฟมาโดนเราทีเดียวนี้เราน่าจะตายได้เลยนะครับไอ้พวกฟาโรห์เนี่ย เราต้องค่อยๆยิงนะครับหลบๆอ่ะ โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บยังไม่หมดอีกเหรอวะสองตัว สวย หมดแล้วนะครับ ไปเราวิ่งเลยนะครับ เอาธนูยิงไหมครับปึ๊บพวกป้อมปืนอันนี้ต้องเดินถอยหลังนะครับกดอ่าตัว เอส ถอยหลังนะครับ ต้องเดินตรงกันข้ามอ่ะถ้าเดินบนน้ำแข็งอะนะ อืม ตายหมดครับตายหมดตายหมดเฮ้ยมันยังเหลือตัวหนึ่งว่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ต้องตายให้หมด อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับแค้นนะครับแค้น อ่ะ อันนี้เราก็เคลียร์รอบอสนะครับธนูเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง สวย จบแค่นี้นะครับ ป้อมปืนแตกอย่างง่ายดายนะครับ มาแล้วเหรอ ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสมาแล้วครับทุกคน โอเคผมจะไม่กด C นะครับถ้ากด C นี่บอกเลยครับเลือดไหลเป็นน้ำแน่นอนนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ ไม่ยากนะครับในการฆ่ามันเนี่ยนะครับ แต่ก่อนทำเราไว้เยอะนะครับตอนนี้เราก็มาล้างแค้นนะครับ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าคะแนนผมผ่านอย่างวันเนี้ย เก็บแต้มไว้หน่อยนะ มันยังไม่บรรลุเลยอะ ใช่ปะเออมันยังไม่บรรลุเลยครับ หรือว่าต้องข้ามแมปก่อนวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้เล่นนานนะครับเคลียร์เคลียร์ให้หมดก่อน โอ้มัน spawn มาเรื่อยๆนี่หว่าโอเคเราข้ามไปเลยก็ได้นะครับหรือว่ามันจะหมดนะครับอ่ะ สวย ด่านสุดท้ายแล้วปะ มันจะมีด่านงูอีกด่านหนึ่งอันนี้ผมเล่นระดับง่ายไงเดี๋ยวผมจะไปเล่นระดับระดับยากแล้วก็ตัดมาให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับตัดแบบเป็นต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับไป ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวฆ่าบอสแมงป่องก่อนนะครับ เฮ้ยมันยิงไม่โดนเหรอวะ โอเคครับ easy อ่าสวยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วบอสแมงป่องเมื่อไหร่จะเกิดวะเนี่ย เกิดยังอ่ะ อ่ะโอเค เคลียร์ไปก่อนนะครับรอบอสเกิดนะครับตอนนี้ น่าจะเกิดแล้วนี่ไงว่าแล้วมันต้องเกิด ปล่อยลูกน้องมาด้วยหรอมาดิ ก็ปล่อยมาดิครับ เคลียร์แล้วก็สาดไปเลยนะครับ กระสุนเราไม่จำกัดนะครับ พี วี อี กระสุน อี เอ็กซ์ ตัวนี้มันไม่จำกัดนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวกระสุนหมดนะครับ แล้วมันมันยืนนิ่งวะมันโดน skill น้ำแข็งเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งรู้นะครับว่า skill น้ำแข็งมันหยุดบอสได้ด้วยเนี่ย นี่นี่นี่มันจะมี skill วิ่งไวด้วยนะครับไอ้บอสตัวเนี้ยแม่ง แต่ก่อนมันโคตรน่ากลัวเลยอุ้ยแตก โอเค นะครับ อ่ะสาดไปครับสาดไป ถ้าจะเอาให้แรงเนี่ยผมว่าเราต้องไปยืนใต้ตัวมันวะแล้วยิงขึ้นข้างบน โดนปะวะเอาแม่งไม่โดน โอเคแตกครับ เฮ้ยติดแหละ โอเคครับสาดไปเลยครับ โอ้โอเคอันนี้คือจบแล้วนะครับระดับง่ายแต่เดี๋ยวผมจะตัดคลิปจากระดับยากออกมาให้ดูนะครับมันจะเปิดประตูไปต่อนะครับไป ไปเราไปด่านต่อไปกันนะครับ ด่านนี้ผมจำได้เลยว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะเอาอ่า Barrett มาสุ่มข้างล่างกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกว่า จะขึ้นไปยิงจะง่ายกว่านะครับ Barrett ค่อนข้างสุ่มได้เบาแล้ว โอเคสวยครับ เนี่ยแต่ก่อนเขาจะเอา Barrett มาสุ่มกันตรงเนี้ยนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมลองเอา Barrett มาสุ่มดูแล้วกันนะครับไม่รู้ว่ามันจะแรงเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะ เออลองดูดิลองดูดิน่าสนวะ <laughs> เอ้าชิบหายผมขึ้นมาข้างบนเลยว่ะ ลงไปได้ไหมอะ เฮ้ยลงไปไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้โหนะ ลองหาทางโดดไปดิ ปึ๊บ ไม่ได้ว่ะทุกคน ลงไปไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็รอบอสงูเกิดแล้วกันนะครับ เกิดยังวะเกิดแล้วนี่ไงเราสาดเลย โอเคครับสาดไปเลยครับ น่าจะใกล้ตายแล้วนะครับ โหแป๊บเดียวเองอ่ะมันไม่โหดเหมือนแต่ก่อนเลยอ่ะ โอเคตายแล้วครับเรียบร้อย โอ้แล้วมันก็บั๊กเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับแล้วนี่ก็เป็นของที่ได้จากสุสานราชางูนะครับเดี๋ยวเรามารับแล้วก็เปิดมาพร้อมกันเลยนะครับไป เปิดป้าบอุ้ยได้อะไรอะ ของจดหมายเต็มอีกต้องลบทิ้งด้วยอ่ะลบไปนะครับ ปุ๊บเราก็จะได้อ่า อี พี อ่า สี่พัน มาสิบรอบนะครับ ก็ประมาณอ่า สี่หมื่น นะครับ ใช่ป่าวะเออใช่นะครับ <laughs> โอเคกูคำนวณผิดนะครับ สี่พัน สิบรอบก็สิบหมื่นนะ โอเคครับแล้วก็กดใช้ไปนะครับปึ๊บปึ๊บ ใช้ไปนะครับ ก็แต่ก่อนมันก็ถือว่าได้เยอะนะครับสำหรับ อี พี ตัวนี้นะครับแต่พอตอนนี้ก็ไปยืนบ้านก็ได้ อี พี เยอะกว่านะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ